อือหือ ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เลยนะเนี่ย ท่านผู้ชมตรงนั้นมันอะไรวะ เดี๋ยวเราจะแวะดูหน่อยนะ เราจะแวะดูหน่อย มันคืออะไร
วิ่งไปดูดีกว่า
คืออะไรเนี่ย กดรูปมือก็ไม่ติด มันคล้ายๆกับเป็นเครื่องจักรอะไรแน่เลยเนี่ย ไฟฟ้าแรงสูงเหรอ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ามั้ง ไปกลับไปที่รถดีกว่าไม่มีอะไร ขึ้น ของหลังรถทำไมมีน้อยๆ โดนขโมยไปหรือเปล่าวะเนี่ย
จากถนนสายหลักเราวิ่งมาตามเส้นแดงนะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง ปรากฏว่าเรามาเจอสถานีรถไฟตรงที่ลูกศรชี้
นี่เราแวะมาสถานีรถไฟอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ของก็กระเด็นนะคะ ขับเร็วไปหน่อย อันนี้สถานีรถไฟอะไร น่าจะเป็นสถานีรถไฟนะเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย นี่ไง พายเออร์ นี่แหละ เราไปเอาของมาส่งสิ ดูสิของกระเด็นหมดเลยเนี่ย สรุปว่าไม่เหลือของเลยนะคะ ของที่จะมาส่งเนี่ย อืม กลับ ไป แต่เรารู้แล้วว่าพายเออร์อยู่ตรงนี้นะ อืม ขับเลียบชายฝั่ง
จะเฉยไม่อยู่เราผ่าไฟแดงเลยดีกว่า
อ่ะ ชน เดี๋ยวขึ้นเนินไปนะ
อืดอืดขึ้นเนินอืด เดี๋ยวเรามาพักดูแมปกันหน่อยดีกว่า เราขับมาตามเส้นสีแดงนะถึงตรงนี้แล้ว ยังไม่เจออะไรที่น่าสนใจ แล้วเราก็จะวนตามถนนนะ ตามเส้นสีเขียวเนี่ย คืออยากเจอสนามบินมากเลยอะ แต่ดูแล้วเนี่ย มาทางทิศเหนือ เหมือนว่าจะไม่มีสนามบิน เรามาเดินตาทางกันต่อตามแผนนะฮะ หลังที่จอดรถนอนกันไปแล้ว จอดรถนอนไป โอ้ย ดูสิ โอ้ย ขับมีด้วยกันเว้ย แหม ขับรถเลนขวานี่ไม่ถนัดเลย มันไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไอ้ตรงสี่เหลี่ยม ถนนสี่เหลี่ยมเนี่ย อุตส่าห์มาเนี่ย นี่เราเจอไฟแดงแล้ว อ้าว เลย นี่เราน็อกรอบแล้วนะฮะ วนไฟแดงแล้วเลย อ่ะ ย้อนมา ย้อนมา ย้อนมาถึงไฟแดง โอ้โห รถติดไฟแดงยาวเลย อ้าว ไม่ใช่นี่ รถมันขัดกันอยู่ โอ้ย พวกนี้ขับยังไงวะ แหม เราแซงไปก่อนละ เราจะขับกลับทางเดิมนะฮะ นี่ขากลับแล้วนะฮะ จำได้ว่าเราข้ามสะพานนี้มา เราตั้งชื่อไว้ว่าสะพานเหนือละกัน อันนี้เราก็ผ่านมาแล้ว อุ๊ย เราเห็นท่อนไม้แฮะ แต่เราก็หิวมาก อุ๊ย เดี๋ยวเราจอดก่อน เราเดี๋ยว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 เราจอดก่อน เราจอดก่อน โอ้ย ลงรถก่อน เห็นอะไรนะ เห็นท่อนไม้เนี่ย นี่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  โอ้ มีกล้วยด้วย หิวพอดีเลย หิวพอดีเลย หิวพอดี เราขับผ่านมาแล้ว เราขับผ่านมาแล้ว แถวนี้มีไม้ นี่ แถวนี้มีไม้นี่ โอ้ย หิวข้าว กินกล้วยก่อนครับ กินกล้วยก่อน กินกล้วยก่อน นี่นี่นี่ เราจะฟันนี่ อ่ะ ลองนะ อ้าว ฟันไม่ได้อะ แล้วมันเป็นไม้อะไรวะ ใช้นี่ดิ อ้าว อะไรวะ นี่ไม้ล้มเหรอ ไม่ใช่ อืม เนี่ย ไม้ล้มอ่ะ เราลองฟันดิ เอ้ย ฟันได้ฮะ นี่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  ได้ไฟเบอร์ด้วย ได้ไฟเบอร์ ได้ไฟเบอร์ นี่ บริเวณนี้นะฮะ มีไม้อยู่ เออ เอ้ย ฟันอีก ฟันอีก เอ๊ะ ยังไงอะ หรือเก็บไปเลย เก็บไปเลยก็ไม่ได้นะ แล้วทำไม ทำยังไงเนี่ย แล้วทำไมจะเก็บ เก็บยังไงเนี่ย มีเห็นมีท่อนไม้อยู่นะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันไหลอะ ทำไมมันไหล ไอ้ไม้พวกนี้ มืดอีกแล้วอะ ท่านผู้ชม มืดอีกแล้ว ไอ้พวกต้นไม้ที่มันไม่ ไม่มีใบเนี่ย เราจะฟันได้นะฮะ เดี๋ยวนะ ไปฟันมันหน่อยดิ นี่ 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 นี่ฟันได้ นี่ได้ไฟเบอร์ด้วย นี่เราเปิดแมปนี้นี่ แถวนี้มีต้นไม้ที่ฟันได้ โอเค เก็บกล้วยก่อน แม่ทำงานในความมืด นี่นะฮะ แถวถนนสี่เหลี่ยมนี้ มีฟัน นี่ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาที่รถก่อนนะ โหย ดึกแล้วสามทุ่มแล้วฮะ สามทุ่มแล้ว ดูแมปหน่อยสิ ง่วงและเหนื่อยแล้วนะฮะ คืนนี้เดี๋ยวจะนอนในรถก่อนนะฮะ ฮ่าว พบกันใหม่คลิปหน้านะ